ครูดีครูดีครู ดี ครู ดี ไม่มี อบายมุข ครูดีครูดีครู ดี ครูดี ไม่มี
เจตนารมณ์และข้อเสนอของครูดีไม่มีอบายมุขปี 2567 รุ่นที่ 13 ครูผู้อารีรับมือโลกเดือดแต่ใจไม่เดือด เสนอต่อท่านผู้แทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ว่าที่ร้อยตรีธนุ วงษ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันจันทร์ที่ 6 มกราคม พุทธศักราช 2568 ณ ห้องประชุมบุญญเกต หอประชุมครุสภา ณ หอประชุมครุสภาแห่งนี้ ได้ก่อกำเนิดมาจากการเสียสละเงินเดือนคนละ1 วัน ของครูรุ่นบรรพบุรุษ ผู้ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งเป็นครูผู้ประพฤติปฏิบัติตน อยู่ในศีลธรรม ตามจรรยาบรรณของครู ดิฉัน นางชยาภาคุณปิติคณา ครูโรงเรียนนวมินทราชูทิศอีสาน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามุกดาหาร ประธานเครือข่ายครูดีไม่มีอบายมุขปี 2567 ปีที่ 13 และเพื่อนครูอีก 310 ชีวิต ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นครูดีไม่มีอบายมุข ปีการศึกษา 2567 ซึ่งเป็นรุ่นที่ได้รับการเรียนรู้เติมเต็มด้วยแนวทาง ครูผู้อารีรับมือโลกเดือดแต่ใจไม่เดือด รู้สึกภาคภูมิใจและเป็นเกียรติที่ได้มาทำหน้าที่ครูดีไม่มีอบายมุขณสถานที่แห่งนี้ ทั้งนี้เมื่อวันที่ 5 มกราคม 2568 ได้มีการประชุมระดมสมองเพื่อหาแนวทางการพัฒนาการศึกษาไทย ไปพร้อมกับการป้องกันเยาวชนจากอบายมุข ซึ่งได้ข้อสรุปเป็นเจตนารมณ์และข้อเสนอของครูดีไม่มีอบายมุขปี 2567 รุ่นที่ 13 ครูผู้อารีรับมือโลกเดือดแต่ใจไม่เดือด เพื่อนำเรียนต่อผู้แทนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านว่าที่ร้อยตรีธนุวงษ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีวัตถุประสงค์การเปลี่ยนแปลงที่ดีในสังคมการศึกษาไทย และลดปัญหาอบายมุขดังนี้ 1. ครูไม่มีอบายมุขรุ่นที่ 13 ขอคัดค้าน การเปิดบ่อนคาสิโนถูกกฎหมาย การจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าถูกกฎหมาย การขยายเวลาจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพราะอบายมุขเหล่านี้จะส่งผลให้เกิดปัญหาแก่ประเทศที่ตามมาเป็นลูกโซ่ เช่น เด็กและเยาวชนเข้าถึงอบายมุขง่ายขึ้น ครอบครัวแตกแยก เกิดอาชญากรรมมากขึ้น เกิดความยากจน เป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่วงจรยาเสพติด คนในประเทศเจ็บป่วยเพิ่มมากขึ้น รัฐต้องใช้งบประมาณในการรักษา และบุคลากรทางการแพทย์ต้องทำงานที่หนัก และมีจำนวนไม่เพียงพอ 2. กระทรวงศึกษาธิการควรส่งเสริมสนับสนุนอย่างจริงจัง ให้ครู ผู้บริหาร ปลอดอบายมุขและประพฤติตนอยู่ในศีลห้าหรือหลักคำสอนของแต่ละศาสนาที่นับถือ เพราะครูควรเป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิตแก่นักเรียนและชุมชน 3. มีการยกย่องเชิดชูเกียรติแก่ครู ผู้บริหารที่มีศีลห้าหรือหลักคำสอนของแต่ละศาสนา เพื่อสร้างค่านิยมที่ดีงาม แก่สังคมการศึกษาไทย ทั้งนี้ครูดีไม่มีอบายมุขรุ่นที่ 13 จะปฏิบัติตนให้ปลอดจากอบายมุขประพฤติตนอยู่ในศีลห้าหรือในหลักคำสอนของศาสนาที่นับถือ ให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน ชุมชน ประเทศชาติ และเราทุกคนหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านจะพิจารณารับข้อเสนอที่มีความปรารถนาดีต่อการศึกษาไทย ประเทศไทยของเครือข่ายครูดีไม่มีอบายมุขรุ่นที่ 13 ไว้พิจารณาและนำไปสู่การเรียนดีมีความสุข ด้วยจิตคารวะ เครือข่ายครูดีไม่มีอบายมุขรุ่นที่ 13 ครูผู้อารี รับมือโลกเดือดแต่ใจไม่เดือด จันทร์ที่ 6 มกราคม 2568
ใจมีความรัก รักในเส้น
ครับในตรงนี้จะได้เรียนเชิญท่านประธานได้รับมอบจดหมายเปิดผนึกจากตัวแทนของครูดีไม่มีอบายมุขรุ่นที่ 13 นะครับ
ครูดีครูดีครูดี ครูดี ไม่มี อบายมุข
ในเวลาประมาณ 11:30 น.ท่านรัฐมนตรีอาจจะลงมาถ่ายภาพกับเราได้นะครับคุณครูก็ทำเวลาในช่วงพิธีรับโล่ด้วยแล้วกันนะครับ <laughs> แจ้งให้ทราบนะครับ
ภูมิใจไม่เป็นทาสเมาภูมิใจไม่เป็นทาสคนภูมิใจไม่ติดพนันภูมิใจ ซื่อตรงต่อตนเองภูมิใจ